แต่ไกลเลยพี่วุฒิ เออ หอนดีแท้ เอาสวัสดีครับพี่น้อง FC หอนปู้ปู้เลยพี่ โอ้ นนท์เบิ้ลเครื่องนี่นนท์ เอาแล้วเมื่อกี้คันไหนหอนอ่ะ
อ๋ออันนี้หอน
คันนี้ใช่ไหม เมื่อกี้ได้
รอบเท่ารถผม
เหรอ
นี่
1,000 วิ่ง60เกียร์หนึ่งก็เร็วเท่ากัน
โอ้ย
กันเอง เฮ้ยแต่ไม่มีแบต
เสียว่าคันไหน
ดับเครื่อง
เดี๋ยวดูภายใน
แต่ภายในคันนู้นสวยอยู่เดี๋ยวมาดูภายในคันนี้อีกทีหนึ่งเอามา
อันนี้สวย
เดี๋ยวไปดูภายใน
<laughs> อู้ เออคันนี้สวยกว่าจริง ภายในคันนี้ดู
ขับดีอยู่อู้คันเร่งนี่คันเร่งเบากว่ารถผมอีกอะ
เหรอ เหรอ แต่ว่าเจ๊ยังไม่ได้ทำความสะอาด
จ้าก็จะเหลือเก็บรายละเอียดอยู่ค่ะ
โอ้แต่คันนี้สวย ถ้าจะพูดแล้วคันนี้ สวยกว่าคันสีม่วงครับนี่ คันนี้ก็ ภายในจะออกโทนสีน้ำตาล ใช่ไหมเสีย
ภายใน
ภายในคันนี้จะออกโทนสีน้ำตาล โอ้นี่เกะดูดิเกะโอ้ยคันนู้น
สวยป่ะ
ดีกว่า
เออเดี๋ยวไปดูคันนู้น
คันนู้นสวยกว่าแต่ว่า คันนี้ดู ข้างบนมันสะอาดสะอ้านเขาทำความสะอาดแล้วเนาะ
ทำความสะอาดบ้างนี่
ป้ายนี้ป้ายจริงหรือป้ายปลอมเอ่ย โอ้น่าจะเป็นป้ายจริงนะเนี่ยเนาะ นี่ เอกสาร ป้ายทะเบียนพร้อมแล้วครับ
นี่ครับประมาณนี้ครับภายในคันนี้ เดี๋ยวดูปีหน่อยพี่ดูปีหน่อย
ตอนนี้เสียติน
ไหนปี
ขึ้นไปพิสูจน์ดูที่เบลครับที่เบลเจอปีแน่นอน
นี่
นี่ปีครับอยู่ที่เบลครับ
ไหนวะ
ดูเลย เดี๋ยวดูขอดูเบลก่อนครับเบลนี่
2013 2013ครับตัวนี้
ใช่ไหม
ใช่นี่2013เดี๋ยวมาดูตัวนี้นะ
มันจะอ๋อนี่ครับ2013ผลิตเดือน5วันที่8แล้วคันนี้นะครับ
นู่นน่ะเตรียมเนี่ย
ใช่
แต่วัดกันที่เครื่องเลย
ลุงก็ว่า คันนั้นสวยกว่า
ครับ
สีขาวนี่ครับ
ก็โอเคอยู่
เหรอ
ครับใส่เกียร์นิ่มอะไรนิ่มหมดเลยคันเร่งก็
เนี่ยมาดู
smooth
คันเร่งไม่แข็งใช่ไหม
รอบก็พอดีอะรอบเท่ารถนน
คันนี้สวยดิ
เหรอ
คันนี้สวยสวย้
โอ
ดูวี
ใช่ใช่
ภายในคันนี้สวยกว่า
นี่ข้างหน้าตัวนี้มันครบหมดไงคันนั้นมันตัวนี้มันจะโบโบอยู่
เอ้คันนั้นมันมีฝั่งนี้เลย
2009
ไม่มีมันโล่งไปเลย
ฮะ ฝั่งนี้ไม่มีเนาะ
เออมันเรียบ
อันนี้ปีอะไร
อันนี้ปีอะไรเนาะ
2009
2009โอ้คันนั้นใหม่กว่า
2009คันนั้นใหม่กว่า
แต่นี่สภาพสวย
แต่ตัวนี้สภาพ
ดูกิโลอ่ะแต่เปิดกุญแจไม่ได้
สวยกว่า
ฮะทำไม
เปิดกุญแจไม่มีแบต
อ๋อมันอ๋อแบตเตอรี่ไม่มี
เอามาต่อดูกิโลอ่ะ
เออนี่มันมี เกะสองอันดิ
ใช่
นี่ไปดูคันนั้นที่มันมีไหม
ตามจริงถ้าดูกิโลได้ ถ้ามาดูเครื่อง
นี่เอามา
นี่เอาออกไปเลยนี่
สวยนะคันเนี้ย น่า
นี่ครับ โอ้
ขับดี
อันนี้คืออะไรนี่
แต่ยังไม่ได้ลองคันนั้นไง
เฮ้ยนนท์อันนี้คืออะไร
แต่ว่าตามที่ขับมามันก็โอเคอยู่นะขับเมื่อกี้รู้เลยว่า
เนี่ยอันนี้คืออะไรเนี่ย
มันรอบมันพอดี
โอ้มีตัวนี้ด้วย มีระบบช่วยขึ้น ที่ชัน
ก็ GS ไงก็เหมือนอเมริกาก็มี
ตัว เหรอ
นั่นแหละมันไม่ได้ช่วยขึ้นมันจะหยุด
ล็อกเบรกไว้ใช่ไหม
ใช่ มันจะหยุด
อันนี้คือผมขับแต่ล็อกกี้นะผมก็เลยไม่รู้ว่า
ก็เท่ากันเลยกับรถนนท์
โอ้
สีขาวสวยเนาะ
เกียร์6วิ่ง 1,000 วิ่ง60
โอ้เสีย
ฮะ
มีที่เสียบกงเสียบการ์ดด้วยเห็นไหมเนี่ย
นี่
ดูกิโลเรา
นี่ครับ GPS ครับ โอ้
2,900ตัวนี้
ภายในสวยพี่น้อง นะครับตอนนี้ก็ อยู่ที่พี่วุฒิตัดสินใจแล้ว มาดูครับดัมซิ่งดินด่วนเรา
ยังไงพี่
สวยพี่ถูกใจเลยคันนี้
สีขาวอ่ะ
ครับ โอ้นี่มันมีตัว
ขับกลับบ้านเลย
นี่ มันมีตัวช่วยปรับคันเร่งแบบเป็นเหมือนตัวฟิวอ่ะ ขายแล้วนี่ใช้เสียบเข้าตัวนี้เลย รถตั้งแต่ปี 2000 ขึ้นมาสามารถใช้ได้หมด
ต้องไปจับลงมา
นี่ครับ
นี่เสียบจานนี้ก็ได้
ตอนนี้ก็ มาดูครับว่า
ดูกิโลไม่นานเลยให้แก
ไม่ดูก็ได้ มาดูว่าดินด่วนเราจะตัดสินใจยังไงครับพี่วุฒิ
ขับซียังไม่ได้ดู
นนท์บอกว่าถูกใจเลย
ขับโอเคอยู่แต่ยังไม่ได้ลองขนาดนั้นไง
ใช่
ต้องลองด้วยกันเนาะ
ก็ลอง
แต่ความรู้สึกมันก็โอเค
ความรู้สึกก็คือคันนี้
ก็โอเคนะการ
จวดเลยใช่ไหมวิ่งมา
เกียร์ก็
นิ่มเลยใช่ไหม
ได้อยู่แต่ต้องลอง ยกดูประตูให้หน่อย
PTO มันอยู่ตรงไหนเนี่ย
ไม่รู้เดี๋ยวยกดูเครื่องก่อน
เอา ตอนนี้ก็อยู่ที่อู่วันดีนะครับผมอยู่ที่ทางพาดชุมพล นะครับตอนนี้เจกับเฮีย ครับเจกับเฮียก็ โอ้รถเยอะเนาะ ช่วงนี้
ฮะแบตเรียน ต้องเอาแบตมาพ่วงบางอย่างลองมันเตะ จะลองเนาะ
ตัวนี้ เด็กกาครับ ผมเป็นคนที่ชอบรถเด็กกามากแต่คันนี้เป็น หัวตอนเดียวหรือเปล่าตัวนี้ ใช่จริงๆด้วยเด็กกาหัวตอนเดียว อันนี้เด็กกาหัวตอนเดียวครับ ต้องเป็นหัวแคปเด็กกาถึงจะสวย
สวัสดีครับเจ๊
ดีค่
เอารถไปใช้ก่อนได้ไหมเนี่ย
เอาอย่างนั้นเลยบอกพี่วุฒิ ยืมก่อนเนาะ
ยืมก่อน
คือมันต้องมีรถ test ได้ใช่ไหม รถทดลองใช้
ฮะ
หกสูบเลยเปล่า
เอา 6HK ก็6สูบด้วย
เครื่อง 6HK โอ้ดูโขง
24หรือ26นี่เจ๊
24
นะ
24หรือ26นี่
24ค่ะ
นานไงว่าแล้ว
นี่แอร์เย็นแล้วบ่
เออ
24
ต้องลองก่อนค่ะ
ยังไม่ได้ทำ ยังไม่ได้ทำมันนี่
แต่น่าจะทำแล้วแหละแต่ว่า
นี่ทำไมมันมีรูตรงนี้นี่
โอ้
ไม่แน่ใจว่าคันนี้ได้ทำเองหรือยัง
เอา
ใหญ่มากเลย
ก็เราก็ต้องเก็บรายละเอียด
ทำเลยผมจะขับกลับเลยเนี่ย
แอร์เย็นบ่
เย็นไหม อ๋อ
จะขับกลับเย็นนี้เลยนะครับเนี่ย
อ๋อ
เพราะว่ารถต้องเอาไปทำงานด่วน
ตัวไอ้นนขีดเท่าไหร่
อ๋อ
นนเครื่องขีด
ได้เลยได้เลย
ขีด
อันนี้อะไรเนี่ย
9
อ๋อขีด9เหรอ
6HK
ขีด9 26ไม่ใช่ป่ะ
1/9
ฮะ
ฮะ
ขีด9 26ไม่ใช่ป่ะ
ไม่รู้เลยนี่
ยก ยกผมได้
มันมีอะไรกิโลวัตต์คูณไหม
เดี๋ยวดูก่อน240 PS 240 PS ทับ 2400 E RPM 24
นนท์บอกถูกใจครับถูกใจ
โอ้ก็ตอนนั้นผมมาหามันไม่มีโรบอคอป
เจ๊นี่เต็มเลยบ่เจ๊
นะ
ไม่มีโรบอคอปเลยใช่ไหม
ได้8E เลย
หมายถึง
ตาเต็มคือเครื่องคัสซี
ค่ะ
ของมันเลย
ใช่ค่ะ
เต็มลำอย่างนี้เลย
ใช่ค่ะ
ตอนนี้กำลังเป็นที่ต้องการของ ตลาดวัยรุ่นรถดำ
6HK
โอ้ถังน้ำมันกี่ลิตรครับนี่
อันนี้น่าจะ100 ลิตร
100 ลิตรใช่ไหมโอ้ถังใหญ่ดิ โอ้มี ภาษาญี่ปุ่นติดที่ถังด้วยแต่ว่าเจ๊แกฉีดสีทับแล้ว ต้องมาดูใกล้ๆ ดูปั๊มเกียร์ฝากดิ เกียร์ฝากโอเคเกียร์ฝากอย่างเงี้ยโอเคอยู่ ถ้าเป็นเกียร์ฝาก
เกียร์ฝากยิงลมตรงเลยไหม
ตัวเก่า
ชอบ
ฮะ
ตัวนี้เป็นช็อปครับ
ชอบเบรกเหรอ ทำไมไม่เหมือนอันนั้นอ่ะ
ขีด 12
เหมือนไหม
11
นี่26 วุฒ
ลอง
อันนี้26เด้
26เออ นี่26
นี่
ตัว คันนี้เครื่องใหญ่กว่าคันนู้นนี่
ฟังเสียงต้องฟังเสียงดู
นี่26เด้
นี่26
โอ้24ก็พอแล้วพี่
อุ้ยเอานี้แหละ
ฮะ
เหรอ
เอา26นี่แหละ
หู ใหญ่โพด
อุ้ยไม่ใหญ่หรอกเครื่องเท่ากั้นแต่แรงมา26เลย
โอ พี่
ใช่ไหม
เครื่องมันนี่มันเครื่องรถ 6 ล้อหรือเครื่องรถถังนี่
นี่
26ดีกว่า
26 เลย
ใช่ไหม อยู่ที่เจ้าของเงินครับไม่ได้อยู่ที่พวกเรา
ใช่
เจ้าของเงินเขาชอบแบบไหนเอาแบบนั้น
26 เลยเหรอ
ทำไมมีปั๊มไม่ได้มีปั๊ม
เนี่ย ตอนนี้ก็อยู่ที่พี่วุฒิตัดสินใจแล้วครับ ว่าพี่วุฒิอยากได้24หรือ26
ครับ อ๋อไม่ครับ ครับผมครับ
ดูยังไงไม่รู้อ่ะ
ถ่ายไปแล้วครับ
ปั๊ม มันจะเป็นปั๊มเต้าปั๊มอะไรที่มัน remap ไม่ได้อ่ะ ต้องถามอ่ะ มันมี 6SK อ่ะมันจะเป็นตัวไอ้นั้นอ่ะ ตัวไต้หวัน remap ไม่ได้ ใช่ ต้องดูดีๆอ่ะแต่ไม่รู้ดูยังไงอ่ะที่เขาดูกัน
แมปไปแล้ว
ต้องไปดูคลิปช่างเอ็ม
เอา เดี๋ยวพี่วุฒิเดี๋ยวนนท์จะสตาร์ทเครื่องครับ เฮ้ย
ว่างไหม
ว่างว่างว่างไปเลย อ้ว เสียงเครื่องเสียงท่อโหดเว้ย บุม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 เลย
อันนี้ก็คือ
ลองเร่งดินนท์ โอ้โหด
ตายนะดิ
ใจนะ
โหดว่ะเนาะ
โอ้ นี่กล้วยป่ะ
ไม่เข้าใจค่ะ
เจ๊บอกเจ๊ไม่รู้
ยังไม่รู้เรื่องปั๊มที่แต่ผู้ชายเป็นคนไปสั่งงาน
แต่ถ้าอย่างนี้น่าจะตีกลวยแหละ
เดียวเป็นคนสั่งงาน
เนาะ อย่างนี้น่าจะตีกลวยหอนเลยอะ เดี๋ยวมาดู
ทำงานเลย
มาฟังเสียงคันนี้ครับทีนี้
26เสียงโหดกว่าเยอะ
ใช่ไหม เฮ้ยเดี๋ยวฟังคันนี้ก่อนเมื่อกี้เราเห็นแต่ตอนได้ยินแต่ตอนวิ่งมา คันนู้นเสียงเครื่องแน่นกว่า เสียงอะไรวะเสียงเหมือนท่อรั่วเนาะ
ไอ้ นี่แหละนี่
อ๋อไอ้นี่เทอร์โบ ยังไม่เปิด
กรี บ
อันนี้เหยียบขึ้นดีไหม
ดี
อันนี้ล่ะ
เหมือนกัน
ต้องการ
นี่ขึ้นเร็วอยู่เด้เนี่ย
อันเนี้ยเปะขึ้นเลยอ่ะ
ขึ้นเร็วอยู่คันเร่ง อัตราเร่งดีอยู่ เสียงคันนี้แน่นกว่าเนาะ โอ้เสียงจามหมดอ่ะ เอาถ้าให้เสียเลือกเสียเลือกคันไหน เลือกคันนี้เหรอเสียตินชอบคันนี้ครับ
สวยกว่า
แต่พี่วุฒิชอบคันนู้นครับเอา
เอานะเกียร์
มาดูกันว่า
อ๋อ
พี่วุฒิจะเอาคันไหน อ่ะเดี๋ยว ค่อยติดตามกันอีกทีนึงคลิปต่อไปครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ครับเจอกันใหม่คลิปหน้ามารอดูว่าพี่วุฒิจะตัดสินใจ เลือกคันไหนครับพี่น้อง นี่ฮะตอนนี้ก็อยู่ที่อู่วันดีครับผมอยู่ที่ทางพาดชุมพลบุรีครับ bye bye ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ